วงในนี่จบ
ยกที่ 3 ครับผมตอนนี้นะครับเหลือประมาณ1นาที
โอ้โดนขจับครับ
17 วินะครับผม นะครับยกที่ 3 แล้วนะครับมาเชียร์บัวขาวกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้สุดยอดครับผม โอ้โหครับผม
มีศอกกลับครับ
มีศอกกลับเหมือนกันครับ
แต่มันไม่
ไม่เบาครับผมอีก1นาทีครับผมทิ่มเข่าตลอดครับทั้ง 3 ยกครับผม
ดูอ่อนแรงไปเยอะเลยครับดีแลน
สุดยอดทีบครับผมตอนนี้โอ้โหจะกระโดดเตะครับผม ยังต้องลุ้นครับผมยังต้องลุ้นครับ
ต่อยลำตัวบัวขาวลูดลงมาลูดลงมา นี่ครับต่างชาติเขา
45วิครับตอนนี้45วิครับ
พอแทงก็โดนแทง
โอ้โห แทงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับบัวขาว
เข้าในเสร็จครับผม
นี่ครับเด้งตีครับ
วงในนี่อยู่ที่บัวขาวฝ่ายเดียวเลยครับ นี่ครับล็อกคอ ดีแลนล็อกไม่จะโดนว่าตัวเองขาอ่อนลงไปเองฮะ
ครับจะหักเอาแต่ตัวเองล้มครับ
จะทุ่มครับผม15วิครับ โอ้โหครับ15วิครับผม
โอ้โดนหน้าเลยครับหลังเท้า ประมาทไม่ได้ครับ
โอ้โหครับลูกนี้
ไม่ดีนี่วูบได้เลยครับ โอ้ยปลายยกนะครับหมดยกพอดี
แน่
เออ